ตลาดนัดสวนศรี ถึงแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ One Day with CEO ค่ะ เห็นขับรถกอล์ฟแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแนนจะพาคุณผู้ชมมาที่สนามกอล์ฟนะคะ แต่ว่าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดนัดสวนศรีค่ะ ต้องบอกว่าตลาดนัดแห่งนี้เนี่ยเป็นตลาดนัดแห่งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่บริเวณถนนศรีนครินทร์ค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยแนนขับมาจากซีคอนสแควร์นะคะ ใช้รถกอล์ฟคันนี้แหละค่ะขับมา ต้องบอกว่าติดกันเลยค่ะ มีทางเชื่อมต่อกันมีถนนต่อจากซีคอนสแควร์มาได้เลย เพราะฉะนั้นมาได้สะดวกมาก วันนี้จะได้มาพูดคุยกับเจ้าของโครงการนี้ค่ะ รวมถึงพาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งที่ตลาดนัดแห่งใหม่แห่งนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลย ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ อยากจะมาเปิดร้านที่นี่เนี่ย ก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ด้วย ราคาเท่าไหร่ น่าสนใจมากแค่ไหน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
อย่างที่คุณแนนบอกนั่นแหละครับ ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ในกรุงเทพที่มีชื่อว่าตลาดสวนศรีตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของห้างสรรพสินค้าชื่อดังทั้งสองแห่ง อย่างซีคอนสแควร์และพาราไดซ์พาร์ค โดยผู้ที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมา นั่นก็คือ CEO ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกันในวันนี้แหละครับ คุณสุนันท์เตียนโพทอง ซึ่งถ้าใครเคยมีโอกาสมาเล่นกอล์ฟที่สนามฝึกซ้อมกอล์ฟชื่อดัง ย่านถนนศรีนครินทร์ต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาก็คือกรรมการผู้จัดการศรีนครินทร์กอล์ฟนั่นเองครับ โดยพื้นที่ที่นำมาสร้างตลาดสวนศรีนั้น ก็เป็นพื้นที่ที่ว่างอยู่ติดกับสนามซ้อมกอล์ฟ มีพื้นที่รวมถึง 22 ไร่ ใช้งบประมาณไปกว่า 100 ล้าน โดยแนวคิดของคุณสุนันท์นั้น เริ่มต้นจากการอยากตอบแทนคืนสู่สังคม ดังนั้นตลาดสวนศรีแห่งนี้จึงมีค่าเช่าที่ที่ไม่แพง เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงผู้บริโภคเองที่จะได้จับจ่ายซื้อสินค้าในราคาที่เหมาะสม ต้องบอกครับว่าตลาดสวนศรีแห่งนี้เป็นตลาดน้องใหม่จริงๆ เพราะที่นี่จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 มีนาคมที่จะถึงนี้ แต่ขณะนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงลูกค้าเริ่มเข้ามาทำการค้ากันหนาตาขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ ในช่วงนี้คุณแนนเลยจะขออาสาพาไปเดินชมบรรยากาศตลาด แต่จริงๆแล้วผมว่าคุณแนนคงอยากจะไปช้อปปิ้งด้วยแหละครับล้อเล่นนะครับคุณแนน
เจอร้านแรกแล้วค่ะ มาเลยค่ะ คุณผู้ชมร้านนี้ชื่อร้าน
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่ที่น่าสนใจเนี่ยเพราะว่า เป็นแฟชั่นที่อยู่ในกระแสทั้งนั้นเลยนะคะ เปิดมากี่วันแล้วอะคะ
ประมาณ4 วันนะคะ
4 วันแล้วเป็นยังไงคะขายดีไหม
ค่ะ ก็คนเขาไม่ค่อยรู้จักตลาดกันนะคะ
ค่าที่
เดือนละ4,500ค่ะ
เดือน 4,500 คุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนแล้วกันนะคะโอเคค่ะได้เลยค่ะ
ได้ค่ะลองก็ได้นะ
ถ้าซื้อคู่กันอย่างเงี้ยมีลดราคาอะไรไหม
อันนี้เป็นชุดอยู่ราคา290ค่ะ
ชุดนี้290เองเหรอ
ใช่ค่ะ ชุดนี้290
ฮะ จริงเหรอ
ค่ะจริง
ถูกมาก คุณผู้ชม290ร้านแรกก็ถือว่า ถูกนะ ถูกคุณผู้ชม เดี๋ยวเช็คร้านอื่นต่อว่าเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตแนนช้อปปิ้งร้านนี้ก่อนแล้วก็ดูนะคะว่าเดี๋ยวได้เสื้อตัวไหนไป
Turn to pain. I know when I say sorry, girl, that no apology can say how much I love you and what you really mean to me. Yeah. Say it's not too late
ได้ตัวแรกแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปต่อกันร้านต่อไปเลยค่ะ
for all the hurt I put you through.
ร้านอะไรคะเนี่ย แอดมุมไหม น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆแหละค่ะ
Say it's not too late. Say it's not too late for us. Na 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 na, yeah. Yeah. Losing to temptation. Yeah, yeah, yeah. I was such a fool. She meant nothing to me.
แล้วก็ปิดอย่างนี้ อันนี้ก็คือจะเอาแฟดสีอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีฟิลเตอร์สามารถเลือกสีได้
ได้เลย
Every time I saw her, couldn't help mentioning your name. Always there to remind me. No one could ever take your place. No, say it's not too late for me to say I'm sorry for all the hurt I put you through. Yeah. Say I'm not too late I'm out of my mind with worry. Say it's not too late.
คุณผู้ชมคะหลุดมาอีกโซนหนึ่งค่ะโซนนี้เป็นโซนเหมือนกับเป็นของเล่นของแต่งบ้านนะคะก็มีสินค้าหลากหลายให้เลือกเลยนะคะเดินผ่านมามีทั้งกรอบมือถือมีของตกแต่งบ้านมีผ้าปูที่นอนมีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าค่ะ
You know I would turn back the clock and nothing would happen. I realize you need more time, so girl, I'll wait.
คุณผู้ชมอยู่กับกระต่ายโนลี่แล้วก็นี่ค่ะพี่สรัญญาสวัสดีค่ะอันนี้เป็นร้านตุ๊กตาค่ะต้องบอกว่าโซนนี้เป็นโซนของเล่นแล้วก็ของตกแต่งบ้าน ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยพี่เปิดเป็นร้านแรกด้วย
ใช่ค่ะ
ใครๆก็ชมว่าค่าที่ถูก
ใช่
อย่างห้องนี้นี่ใหญ่สุดที่หนูเดินมานะเนี่ยนี่มัน
ค่ะ ใช่
เท่ากับห้องใหญ่2ห้องไหมคะ
สี่ห้องนะคะ
ฮะ
สี่ห้อง
สี่ห้องเล็กหรือว่า
ใช่ค่ะสี่ห้องเล็ก
สี่ห้องเล็กเท่าไหร่คะตรงนี้
1,500สี่ห้องก็6,000
ถูกมากอ่ะ
ใช่
Too late, girl, you know I'm sorry for all the hurt I put you through. Out of my mind with worry. Say it's not too late. Too late for us.
สวัสดีค่ะ ค่ะใช่ค่ะแนนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านโคโค่แมงโก้นะคะอยู่บริเวณของ food court นะคะ อืม คุณสุนันท์ถึงแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะพบกันที่ โอเคค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะแวะมาทานอาหารว่างกันแป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้คุณสุนันท์ก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอคุณสุนันท์ที่บริเวณศาลพระพิฆเนศค่ะก็ไปไหว้ขอพรกันด้วยและต้องบอกว่านอกจากจะพามาดูที่ตลาดสวนศรีแล้วเนี่ยคุณสุนันท์เองก็ทำอีกหนึ่งธุรกิจด้วยนะก็คือธุรกิจสนามกอล์ฟซึ่งทำมาก่อนธุรกิจตลาด เดี๋ยวช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยเราจะไปที่สนามกอล์ฟไปดูฝีมือวงสวิงของคุณสุนันท์กันนะคะแอบบอกให้ไปแล้วล่ะ แต่ว่าช่วงที่2เนี่ยช่วงแรกเดินคนเดียวแล้วช่วงที่2เรียกว่าให้คุณสุนันท์มาเป็นไกด์นำทางเราดีกว่า นอกจากจะมีโซนที่เราพาเดินเนี่ยยังมีอีกหลายโซนคุณผู้ชมหนึ่งโซนที่โดดเด่นมากๆโซนสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวช่วงหน้าไปไหว้ขอพรแล้วก็ไปที่โซนสัตว์เลี้ยงกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่า